อ๋อ
อันนี้ เสวยน้ำก่อนเพคะ คุณปิ่นคะ เราหิวแล้ว
อ๋อ
อันนี้อยากเสวยสิ่งใดคะ
ใน EP เดียวกันแล้วเหรอ
ที่พอจะอุ่นให้เรามีแรงตลอดคืนนี้ พูดอะไรคะ เดี๋ยวใครก็ได้ยินเข้า
ไม่มีคนเลย
ไม่มีใครได้ยินหรอกค่ะ
เออ
อืม
แล้วสรุปว่า อันนี้อยากเสวยสิ่งใดคะ เสวยคุณปิ่นได้ไหมคะ
อืม
อาจไม่มีใครรู้ ในสิ่งสิ่งนั้น ที่เรา
ก็สวยไปแล้วเมื่อกี้
มีกัน
ทั้งวันมั้ง
แต่ฉัน
งงมาก
มอบใจให้เธอ
ช่วง in love
อาจไม่มีใครรัก เรื่องฉันและเธอ แต่อยากขอ
oh
อืม
ไว้เสมอ
damn
อยากให้เธอ รอจน
นะ
ดูปากดิ
เรา คุณปิ่นอร่อยดีนะ
โหซาวอ่ะ
สาวหยุดด้วยนะเมื่อกี้
อืมทำดีจัง
อันนี้ ทำงานไม่ได้นะคะ ทำไมล่ะคะ
อืม
เออเออ
อืม
ไปไหน อยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกันก่อนอยู่ด้วยกันก่อน
ไม่อยากดู
อยู่ด้วยกันก่อน
อันนี้ เราเบื่อนะ
นิสัยไม่ดีเลย
แกล้งแกล้ง
ทำไมเป็นคนอย่างนี
ไม่เบื่ออยู่แล้วปะ
้ นี่ อย่ามาทำให้หญิง เป็นอย่างนี้นะคะ
มันเอ็นลงอ่ะ
เดอ้าว นึกว่าจะตัดจบ
เออ
โคมไฟมีทุกที่นะแต่ไม่ตัดจบสักที โอ้ my god
อ๋อ EP 6คือ
เอาเหอะคุณน้า
นี่ไงเนี่ย confirm ไป confirm
ตัดแล้วตัดเย้
แต่ช่วงหลังๆคุณปิ่นก็ค้างบ่อยนะ
อืม